น้องจ๋า กินยำแหนม ซื้อยำแหนมมาจากงานไทย ยำแหนมน้องสายชลเบลเยียม กลับมาถึงบ้านแล้ว มาเบิ่งว่าได้อิหยังมาแหน่เด้อ จากร้านงานไทย ได้มะระมาถุงหนึ่ง มะระ มะระจีน แล้วก็มะระขี้นก แล้วก็ได้หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้า แล้วก็ได้ไอ้นี่ มะเขือ เขือเปราะ กรอบๆ อ่อนๆ แล้วก็ได้บักคะน้ามาถุงหนึ่ง คะน้าอ่อนๆ เลย แล้วก็ได้ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนกำหนึ่ง แล้วก็ในนี้ก็สิเป็นไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสาน แล้วก็จะมีกระดูกหมู แหนมกระดูกหมูอ่อน จะบอกว่ายังบ่เปรี้ยว เอาไว้ข้างนอกก่อนมื้อหนึ่งว่าซั่น ก็จะเอาไว้นี่ก่อน แล้วก็ได้อันนี้มา ยำแหนม ยำแหนมสายชล น้องสายชลเพิ่นขาย พอดีว่าเห็นเพิ่น ติดตามเพิ่นแต่ในเฟซ เห็นโตเพิ่นขายก็เลยไปอุดหนุนมากล่องหนึ่ง ยำแหนมสายชล นี่จ้ะ ของที่ได้ โอ้ แล้วก็ได้อันนี้นำ อันนี้จะเป็นของร้านพี่ทิพย์เพิ่นแถมให้ พี่ทิพย์เพิ่นแถมให้ เพิ่นแถมบักฟักแฟงมาหน่วยหนึ่ง อันนี้เพิ่นแถมให้ <laughs> พี่ทิพย์เพิ่นก็น่าฮักตัวละ แถมมาฟักแฟงให้หน่วยหนึ่ง ไปแกงใส่ไก่เด้อว่าซั่น เดี๋ยวแต่ข่อยละเด้อ สิแกงใส่ไก่ แกงใส่หมูก็จั่งค่อยว่ากัน นี่จ้ะ โอ้ย หมดไปหลายอยู่เด้มื้อนี้ ส่ำนี้ก็ได้ หมดไปหลายบาท นี่จ้า แนวอยากอวดเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆ เทื่อหนึ่งพ้อกัน โดนๆ สิไปจัดมาจักเทื่อหนึ่ง โอ้ย ก็ได้ปลาแดกมานำพี่น้อง ไปใส่ตู้ไว้แล้ว ปลาแดกกัน ปลาร้ามาจักขวด สี่ขวด ได้ปลาร้ามาสี่ขวด จ้ะพี่น้องจ๋า อย่าอิจฉาพี่น้อยเด้อ โดนๆ พี่น้อยได้กินเทื่อหนึ่งจ้ะ น้องจ๋า กินยำแหนม ซื้อยำแหนมมาจากงานไทย ยำแหนมน้องสายชล เบลเยียม แซ่บแซ่บ แล้วก็เผ็ดเผ็ด มันก็เผ็ดกะ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นให้หนัง หนังหลายหลาย แหนม หนังหมูแบบอัดแน่นเลย 15 บาทคุ้มอยู่ เอาพริกทอด เพิ่มความเผ็ด มื้อนี้ลมแฮงๆ